ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ เย้ เย้ ทำไมเย่มันน้อย
เออให้กำลังใจเพื่อนหน่อย
เย้โอ้โห
มันจะได้มันจะได้ไม่หลับเหมือนจะหลับ
ไอเจไม่
เอ้ย ได้แล้วแล้วแล้วออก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 เย้ เออ เมื่อกี้เงียบไงมันไม่มีกำลังใจไง
ผู้หญิงมาแล้วเดี๋ยวกินให้ดู
โอ้ย
อย่าพูดนะ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ
เออเออ เออ
ยอด
ยอดโอ้ ยอดโอ้
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ สามเก้า
โอ้เขาได้การแล้วเว้ยโอ้ย
ครับ สีส้มได้แต้ม
สี่เก้าแล้วเฮ้ยเออสิบสาม
สามสิบ
เออเออ เอ้ยเอ้ยไอเจ ขอโทษ